เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Honda City ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Honda City นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 10 นะคะ ส่วนอุณหภูมิด้านนอกอยู่ที่ 30 นะคะ ลงมาที่ 9 แล้วนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 409635 นะคะ หรือ 49,635 กิโลเมตรนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Honda City หลังจากเปลี่ยนชุดคลัตช์นะคะ แล้วก็ตัวคอมก็ถ่ายน้ำมันคอมเก่า แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัวไดเออร์ แล้วก็ในส่วนของตู้แอร์แล้วก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดเช็ครั่วแล้วก็เปลี่ยนวาล์วนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 9 นะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 32 นะคะ พร้อมตัดนะคะ พร้อมทำงานค่ะ ตอนนี้เราปิดฝากระโปรงเทสการทำงานกันนะคะ ขนาดนี้ยังเดินเบาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องกันดู เร่งเครื่องค่ะ
ครับเลย
เร่งเครื่องอุณหภูมิก็อยู่ที่ 10 นะคะ ส่วนอุณหภูมิ ด้านนอกนะคะอยู่ที่ 37 อุณหภูมิด้านในอยู่ที่ 10 นะคะ
Honda City ซื้อสายพานมานะครับ ให้เปลี่ยนสายพาน แต่ลูกปืนมูเล่คอม ล็อกนะฮะไม่หมุนละนะฮะก็ต้องถอดคอมออกมา เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์นะครับเพราะว่าลูกปืน เสียหายหนักนะฮะ พร้อมถ่ายน้ำมันคอมเช็ครั่วให้นะฮะ เช็ครั่วให้ไม่รั่วถ่ายน้ำมันคอมล้างทำความสะอาดคอมให้เรียบร้อย ก็ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำงาน นะฮะว่าเราทำอะไรให้กับรถคันนี้มั่งนะครับ
ออกมาแล้วนะคะ ตัวคอมแอร์ของรถ Honda City นะคะ
คือแบบนี้อันนี้ถูกต้อง คือวันนี้เราหัน
จะเห็นว่าตัวลูกปืนนะคะ มันล็อกนะคะ เลยทำให้ตัวชุดคลัตช์ไม่สามารถหมุนไปได้นะคะ หมุนไม่ได้เลยนะคะ
อย่างที่บอกมีติ๊กไว้ไม่หรอกอันไหนที่มีกับใส่ ครับผม ครับ ครับครับสวัสดีครับ เอา ให้ดู ชุดคอมแอร์ของรถ Honda City มาด้วยอาการมุเล่คอม หมุนไม่ได้นะ เจอปัญหา ลูกปืนติดนะฮะลูกปืนร้อนติด เดี๋ยวต้องแก้ไขเอาแกนตัวนี้ออกก่อน นะฮะ แกนตัวนี้ออก แล้วลองประกอบชุดคลัตช์แอร์ดูนะฮะว่า จะใช้งานได้เป็นปกติไหม ถ่ายน้ำมันคอมดูนะฮะก็ถือว่าสียังใช้ได้อยู่ยังไม่ไหม้ยังไม่เป็นสีน้ำตาลสีดำนะฮะ เดี๋ยวส่งให้ลงกลึงจัดการนะครับตัวนี้ ก็จะได้เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์แอร์ให้ใหม่ นะครับ เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์แอร์ให้ใหม่ ถ่ายน้ำมันคอม สภาพ แย่เลยนะฮะ ควรตรวจเช็คลูกปืนด้วยนะครับสำหรับผู้ใช้รถอย่าปล่อยให้ลูกปืนไหม้นะฮะถ้าลูกปืนไหม้เป็นปัญหาใหญ่แบบนี้นะฮะ คลัตช์ไหม้ลูกปืนไหม้ วงในลูกปืนติดคออีกนะฮะไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราจะเอา ตัววงในลูกปืนออกก่อนเนาะเราจะเจอปัญหาอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เปิดไหม
รถ Honda City นะคะ หลังจากที่เราเอา ตัวคอมนะคะ ไปตีปอกด้านในนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวชุดคลัตช์นะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ประกอบ คอมแล้วก็จัดลงรถนะคะ
คอมแอร์ของรถ Honda City หลังจากที่เปลี่ยนชุด หน้าคลัตช์ให้นะครับ ก็ถ่ายน้ำมันคอมเรียบร้อยนะฮะก็เติมน้ำมันคอมให้ใหม่ นะครับเติมน้ำมันคอมให้ใหม่ จะได้ใช้งานกันแบบสบายใจ นะครับ คันนี้อาการคือ คลัตช์ไหม้นะฮะคลัตช์ไหม้ลูกปืนไหม้นะคลัตช์ไหม้ลูกปืนไหม้ มาให้ใส่สายพานซื้อสายพานมาแล้วนะมาให้ใส่สายพานแต่ ลูกปืนไหม้นะลูกปืนหมุนไม่ไปเลยนะลูกปืนไหม้ก็ต้องดูดออกแล้วก็แก้ไขลูกปืนที่ติดคอคอมนะครับ เรียบร้อยก็เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์1ชุดนะครับ เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์1ชุด ก็ อันนี้คอมเรียบร้อยนะล้างทำความสะอาดให้หมดแล้วนะคอมแอร์ นะเช็ครั่วให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเรียบร้อย ประกอบนะครับ
รถ Honda City นะคะ ออกมาแล้วนะคะ ตัวตู้แอร์นะคะ ตัวตู้แอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างฉีดล้างทำความสะอาด แล้วก็นำไปเช็ครั่วนะคะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างทำความสะอาดให้นะคะ ตอนนี้ก็คือตัวไดเออร์นะคะ ไดเออร์นี้แนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ
ครับเลยครับเลย มีแผ่นอ่ะ
ล้างทำความสะอาดเปลือกตู้แอร์ของรถ Honda Civic นะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดตู้แอร์ของรถ Honda Civic ก่อนนำไปเช็ครั่วนะคะ เช็ครั่วตู้แอร์ของรถ Honda City นะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ
รถ Honda City แนะนำถอดล้างตู้แอร์นะครับ เช็ครั่วเปลี่ยนวาล์ว ตอนนี้ล้างตู้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เช็ครั่ว เปลี่ยนวาล์วเสร็จเรียบร้อยนะเช็ครั่ว นะครับ ไม่รั่วจะได้เตรียมประกอบเพราะว่าวาล์วมันอยู่ในรถเราจะมองไม่เห็นนะฮะวาล์วตัวนี้ก็มีอายุที่ประมาณ 60,000 โล นะบริษัทผู้ผลิต ก็ตั้งอายุไว้ประมาณ 60,000 โล ก็ใช้งานมาค่อนข้างนานนะครับ วันนี้เราแนะนำให้เปลี่ยน พร้อมตัวกรองน้ำยาแอร์นะฮะเปลี่ยนพร้อมตัวกรองน้ำยาแอร์เลย สภาพตัว expansion valve ที่ใช้งานมานาน นะครับ หางเริ่มมีขี้เกลือเกาะนะฮะ ไดเออร์นะฮะไดเออร์ก็เดี๋ยวเปลี่ยนนะ เป็นชุดของเขานะครับเป็นชุดของเขาทั้งไดเออร์ตัวกรองน้ำยาตัวฉีดน้ำยา นะครับ เช็ครั่วก่อนประกอบตู้นะฮะ ไม่รั่วจะได้ใช้งานกันแบบสบายใจ
รถ Honda City นะคะ หลังจาก เช็ครั่วเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนตัววาล์วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฉีดโฟมฆ่าเชื้อให้นะคะ รถ Honda City นะคะ หลังจากประกอบตู้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะดูดฝุ่นทำความสะอาดให้นะคะ